เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ เป็น เปลี่ยน จานดิสเบรกจากจานเดิมนะครับเป็นจานขยายนะครับก็เป็นรถ Mitsubishi Titan นะครับ นะครับจากจานเดิมนะครับ ธรรมดามาเป็นจาน RUNSTOP นะครับ355 มิล นะครับแล้วก็จัดเป็นผ้าเบรกของโปรสเปคนะครับ ของมิวนะครับ มันก็จะรับความร้อนได้มากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจานซ้อร่องนะครับเนี่ยครับลูกค้าจะเห็นนะครับน้องๆจะเห็นนะครับมันจะซ้อร่องนะครับมีรูมีร่องเพิ่มขึ้นนะครับจานตัวนี้นะครับแล้วก็ ทับตัวนี้นะครับก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับจานขยายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ตามมาก็จะเป็นขาต่อ นะครับขาต่อเพิ่มนะครับเพิ่มปั๊มเดิมขึ้นมาจับนะครับ โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดู ของเดิม นะครับ ก็อันนี้ ของเดิมๆนะครับ ของเดิมๆนะครับเนี่ยจานมันจะ ประมาณนี้เองนะครับเมื่อกี้นี้จานใหม่มันจะขยายกว้างขึ้นนะครับมาพร้อมกับขาต่อเพื่อที่จะต่อเข้ากับปั๊มเดิมเพื่อให้มันขยายกว้างขึ้นนะครับ ก็การเปลี่ยนจานเบรกเนี่ยมันก็มีหลายๆกรณีนะครับอย่างเช่นจานเดิมเป็นรอย นะครับเป็นร่องนะครับ มีการสึกหรอมากขึ้นนะครับเบรกเริ่มที่จะ ส่ายพวงมาลัยสั่นนะครับเกิดจากอาการจานคดนะครับ พวกนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับจานเบรกพร้อมกับการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับโดยรวมแล้วก็คือการเปลี่ยนเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของรถนะครับให้ดูปลอดภัยขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับ
Twice and have you curving up that hill just like a turnpike.
ก็คันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับล้อขอบ 18 นะครับซึ่งก็จะเป็น เลนโซ่นะครับ D1 ST นะครับ ขนาดกว้างขอบ 18 กว้าง 9.5 นิ้วนะครับจัดประกอบพร้อมกับยางโตโย่เจแปนนะครับ AT3 นะครับ
คือคันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเราเนาะเปลี่ยนล้อไปก่อนแล้ว
ใช่อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเก่านะครับที่เราคอยดูแลเขาอยู่หลังการขายนะครับ เขาก็จะโทรสอบถามปัญหาต่างๆที่เกิดหลังจากการใช้งานเราก็ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ คัดเลือกนะครับการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดให้กับลูกค้าโดยที่ ไม่เอาเงินไปละลายในส่วนอื่นๆ ที่ไม่ตรงขอบเขตนะครับก็เดี๋ยวมาดูตอนรถเสร็จกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ จานขยายนะครับอันนี้ลูกค้า ลองสังเกตดูนะครับจานก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าใช้ปั๊มเดิมนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าในคลิปเนี่ยก็จะมีจานต่อเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเนี่ยครับ ขาต่อ เพื่อให้ตัวปั๊มเนี่ยครับขยายออกมาเพื่อรับกับตัวจานขยายที่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้อันนี้ใช้ปั๊มเดิมนะครับแต่เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่จานใหม่นะครับตรงนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น ดูก่อนนะครับอันนี้ก็คือสเต็ปล้อ 18 นะครับล้อเลนโซ่ยางโตโยแล้วก็เปลี่ยนจานขยายหน้าของ RUNSTOP นะครับเป็น นี่นะครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับปั๊มเดิมนะครับจานใหม่สร้างขาต่อขึ้นมาอยู่ในชุดของ RUNSTOP อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเต็มซุ้มพอดี นะครับโดยปกติแล้วจานของ มิตซูเนี่ยจะใหญ่กว่าจานของโตโยต้าแล้วก็อีซูซุอยู่แล้วนะครับของ RUNSTOP นะครับ เนี่ยครับโดยรวมนะครับรถเดิมๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับสเต็ปแบบนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามากับทางร้านได้เลยนะครับถามเข้ามาทางเพจทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าติดต่อฝ่ายขายของร้านได้เลยนะครับ ลูกค้าลองชมรีวิว นะครับเมื่อรถที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
บนแค่นี้ ออกนี่ออกนี่เลยครับ
เดี๋ยวเราก็ลองดูว่าขับแล้วมันจะเป็นยังไงนะพี่ปกติ
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know.
แล้วล้อกับยางใส่แล้วเป็นไงบ้างคะพี่
ก็วิ่งดีขึ้นนะ
แล้วโตโยขับแล้วมันเป็นไงบ้างพี่
ก็นุ่ม
นุ่มอยู่เนาะ
ครับ
เสียงนะคะมีไหมพี่
ก็มีมั่งแต่ไม่ค่อยดัง
ไม่ค่อยดังเนาะ
ครับนุ่ม ข้างในไม่ค่อยได้ยิน
อยู่ข้างในห้องโดยสารเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเนาะใช่ไหมพี่โตโย
ใช่ครับ
จานยิ่งใหญ่ยิ่งมันยิ่งเบรกง่ายขึ้นเลย
แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าของวีโก้ แต่วีโก้มันจะถูกกว่า ของมิซูจะแพงกว่า จะดึงเบรกอยู่ไวขึ้น
ดีขึ้น
จานเก่ามันจะแบบทื่อๆยาวแบบว่ามันจะไม่ค่อยอยู่นี่มันจะดึงหนึบเลยอ่ะ
อ๋อ ก็คือระยะมันจะ
ใช่ใช่มันจะอยู่
กระชับขึ้นใช่ไหมพี่ก็คือโดยรวมแล้วก็ถือว่า
ใช่ครับ โอเค
โอเคเลยเนาะ
โอเคเลย
พี่ก็ นะครับอันนี้พี่เขานะครับใช้งาน จริงนะครับก็นั่นแหละนะครับก็ถ้าใครอยากได้สเต็ปแบบพี่เขาก็คือเปลี่ยนจานขยายนะครับ
ใช่
RUNSTOP นะครับทนความร้อนมากขึ้นกระชับเบรกให้ระยะ
ใช่
กระชับขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถมากขึ้นนะครับก็สอบถามข้อมูลจากทางร้านได้เลยนะครับอันนี้ล้อของพี่เขาก็เป็นล้อขอบ18ด้วยนะครับพี่เขาจะใช้เดินทางขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเพื่อให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานมากขึ้นนะครับ
It's midnight, we're going all night.